ลุงชาลี Channel
แบบนี้นะครับ
ถ้า
ก่อนอื่นนะครับพอมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนว่ามีหยังแหน่ อ้าวแนะนำอุปกรณ์ในการเฮ็ดนะครับ
ขึ้นต้นมันก็ขึ้นด้ามมันเนี่ย
เดี๋ยวเอาพวกเครื่องมือก่อน มีหยังแหน่
เครื่องมือ
อ้าว
มีผ้า
ผ้าเนาะ
มีตอก
มีตอก อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังเนี่ยพวก
เจาะ
ไปตัด
ตัดเจาะหูมัน
หยังอีกเลื่อย
เลื่อย
ครับ แล้วก็
ตีตะปู
ค้อนตีตะปู
ตี ซิวน้อย
ซิวไว้เจาะ
ซิวไปเจาะหู
ยังอีก
เจาะนี่เจาะนี่
ใช่ใช่ไหม เสือกครับ
เสือก
เสือกนี่ใส่เบอร์ใด
เบอร์เท่าไรผมจักนี่แหละตัวนี้
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละ
เสือกไนลอนนะครับ แล้วก็
1.5
1.5 คีมนี่ไป
คีมขันลวด
ขันลวด
ขัดขาลวด
มีลวดด้วย
ก็จะเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ แล้วก็ ตะปู เชือกเบอร์นี้ครับ เบอร์ 1.5 มิลลิเมตร นะฮะแล้วก็ ตะปูบ่พอตะปู
ตัวนี้
นิ้วเครื่องหรือนิ้ว น่าจะนิ้วเครื่องเนาะนิ้วเครื่องนะครับ แล้วก็ฟินโค้ดเอาอย่างนี้ฟินโค้ด
โคตร
เอาไปท่าตอนขั้นตอนสุดท้ายแม่นบ่ฟินโค้ดนะครับนี่
นี่ท่านี่บอกเขา
ท่าแบบดำๆเดี๋ยวให้เบิ่งตอนสุดท้าย แล้วก็มีหยังอีกอ้าวนี่แม่นหยังนี่หนังกระติกแม่นบ่นี่
มันกระติก ไปยิงหมา
โอ้เอาไปยิงมา
หมามาขี่ใส่ท้ายเอาตัวนั้นที่นั่นทั้งหลังน่ะ
อ๋อ บ่แม่นเอามาเฮ็ดไม้กวาดคือกันเอาเริ่มเลยเริ่มเฮ็ดจังไดพ่อ
เขาก็ซ้อ
ด้ามที่ไปตัดเมื่อวานแม่นบ่ครับ
เขาก็ซ้อให้มันเกี่ยงก่อน
เอาตามันออกเอามันเกลี่ยงมันนะครับด้ามดิบ
ตามมันออก
ของพ่อนี่ ใช้จนกุดไม่มีหลุดระหว่างใช้
Okay. Yeah.
เฮ็ด
มาตรฐานครับมาตรฐาน
เดี๋ยวนี้เป็นหนี้เขามาใส่เงินไว้นี่ประมาณ1,000 กว่าบาท
เขาจน เอาเงินมามัดจำไว้ เฮ็ดให้เขาบ่ทัน
เฮ็ดบ่ทันเลย
เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเด้อครับพี่น้อง
ก็เป็นอาชีพที่ดีนะครับอาชีพที่ดี
เป็น อาชีพเสริมได้ครับอาชีพเสริมได้ครับ พ่อคุณก็นั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียวแล้ว
เพราะว่า หาอีก
กระดาษทรายบ่
ใช่ก็มี
อ๋อ
หาตัวมัน
ตะไบ
ใบ
ตะไบตะไบนำ
เล็ก
จังบ่มีเสียน
ทำ
โอ้พิถีพิถันนี่ดีครับ ตะไบตะไบ
กระดาษทรายฮะ
กระดาษทรายขัดอีก
ขัดอีก เพื่อเวลาเราหูดเรามันสิ บาดมือนะ
ครับ บ่ได้เฮ็ดมักง่ายนะครับแต่ละด้ามนี่ ลูกค้ามาซื้อก็ต่อแล้วต่ออีกโอ้
เอาใบเบิ่งทีละใบเบิ่งไหม
บ่เบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับว่ายากส่ำใดแต่ละด้ามเพื่อสิได้นะครับ
บ่เบิ่งบ่มี มันก็เลย เฮ็ดให้เบิ่ง
เพราะฉะนั้นอย่าต่อราคากันมันเฮ็ดยากนะครับพี่น้อง
แล้วก็ เอาไปนัดไฟอีกเด้อบาดนี้
เพื่อสิแล้ว
นัดไฟอีกแล้วก็นัดใส่กรงไม้มันคือ
ให้มันตรง
ตรงแข็ง
หลังจากนั้นครับ
หลังนั้นจะก็ซิวไล่มันบาดนี้
ใส่เฮ็ดไม้กางเขนเนาะ
ได้แล้ว นี่อุปกรณ์ซิว
ต้องบากก่อนว่าแม่นบ่พ่อต้องบากก่อนโอเค
บากก่อน ซิวเจาะ เลื่อย วิธีบากก็จั่งสิเอามา
ลุงชาลี
ใส่
Channel
โม่ไปทางไหน นี่มันเอ็นทางนี้เอาก็ใส่ข้างนี้แหละ
อืม
ข้างมันเอ็น
มัน
เวลาปัดมันสิเอ็นไปจั่งซี้นะมันบ่เบ็ด ใส่จั่งซี้
อ๋อ
ให้มันไปจั่งซี้นะ
เบิ่ง ถ้าด้ามมัน เอ็นมาทางไหนเราก็
เอ็นนำไปทาง
บากทางนั้นอ๋อ วิ
วิธีจะเขา
ธีการ
ดิมนะครับ
คือบากให้เหนือข้อแม่นบ่
นะขอมาสิ
เพราะว่าวิธีการนี้มันจะเฮ็ดให้ไม้มันสิล็อก ล็อกริมไว้ล็อกไล่ไว้
มันจะบ่แตกว่างั้นจะบ่แตกเวลาเราซิวมันสิบ่แตก
มันจั่งบ่แตกบ่หลุด ครับนี่คือการ
บ่มีดอกคนสิเฮ็ดแนวนี้เบิ่งแล้ว
บาก เออ
มีแต่ตัดพุดอันนั้นมันเดี๋ยวมันก็ตัวนี้มันก็แตกนะแตกหลุดออก
แม่นครับ เห็นหลายหลายอย่าง
อันนี้บ่มี มีหลุดมีออก
โอ้เอาขอมากันไว้
ขอมากันไว้
อ๋อ โอ้เทคนิค
เออมันทน นี่ใส่จั่งซี้
อันนี้มาวัด
วัดหน้ามันนี่
เบิ่งเนาะ
ปาดทางนี้
ลุงชาลี Channel.
บากให้พอดีกับ ไม้ไล่
ก็ไม่ได้
บาก
ก็มาทางนี้บาดนี้
อ๋อฝากสองข้าง
สองข้าง
บ่ต้องให้ทะลุ
บ่ รู้ว่าขาดเลย
เออเนาะ <laughs> บากลงไปสักหน่อยนึงนะครับ
แทกเอา
วัดอีก
เฮ็ดง่ายๆบ่ได้ยากดอก ง่ายๆเฮ็ดอยู่ร่ม บ่ได้ตากแดด
อืม
เป็นงานนี่เขาเอิ้นงานหยัง
อาชีพเสริม
อดิเรก อาชีพ <laughs> งานเฮ็ดสบายอยู่ร่ม
งานอดิเรก ก็ได้
งานผู้เฒ่า
ครับ
เฮ็ดง่ายๆนี่ปาดเอาบาดนี้ปาดออกบากปาดออก
หลังจากนั้นเอา ผ้า มาบากอีกปาดออก ปาดออก ให้มันเป็นร่อง
มันเป็นร่อง
อ๋อระวังมือด้วยครับ
จะเป็นร่องแบบนี้
ครับอ๋อ
ก็มาปาดทางนี้บาดนี้
โอเค ไปรัดกัน
ปาดกัน มันจะเป็นร่องคือกัน
เพื่อความทนทานเนาะพ่อนี่เทคนิคของพ่อเพิ่นเฮ็ดเด้อครับ
แต่ซิวบ่ได้เด้มันเข้าบ่ได้
เทคนิคส่วนตัวครับ แม่น
มันอัน มันของนางๆอยู่ในเวลาเราเข้า ถ้าบ่เฮ็ดแนวนี้ บ่เรียบมันสิฮู้จึงปึ้งจังซี้นะ
ได้ละ
สองข้าง
ครับสองข้างเนาะบาดนี้
ไล่มันสิมาซิวนี่เด้บัดนี้ ซิวนี่
ก็ต้องเจาะเนาะ
เจาะ
ขั้นตอนต่อไปคือการ
เจาะ
เจาะ เพื่อจะเอา
ตามหน้าซิว
ไล่เขาเฮ็ดไม้กางเขนนะครับ
นี่นะ
เจาะ ซิวหน่อยเอาลวดเฮ็ดเอาบ่
เออเอาเด็กอันนี้ให้เด็ก
เอาเหล็กเฮ็ดเอาเหล็กเอา เหล็กสอง
ลวด
เผ
เอาไฟ
าไฟเอา
ค้อนตี โป๊กโป๊กโป๊ก
สิวทำมือ
อ๋อคำมันก็เป็นเปลงเป็น รูปร่างเนี่ยนี่ก็ไปฝนมัน
สิวเฮ็ดเอาเนาะ
ฝนแล้วมาสูบอีก สูบมันแข็ง
รูปเหล็กกะ
เออ กาแล้วก็หัก
เจาะเป็นรูนะครับ
จะเป็นหูจังซี่นะ สิวออกแล้วมันจะเป็น จะเอาไรนี่เข้านี่นะ เดี๋ยวรัดทั้งสองข้าง
สองข้าง รัดกัน
อุ้ยตายแตก มันยัง มันของเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายๆ ที่ก็ต้องมาเบิ่งมาเรียนแต่ก่อน เบิ่งเขาเฮ็ดจั่งใด ผมได้ไปสอนก็สอนจั่งซี้ล่ะสอนเฮ็ด ให้เขาเบิ่งอยู่ในหมู่บ้าน คนเป็นบางคนก็บ่เป็น
สอนคนนำบ่
สอนนำเนี่ย บ่แพงวิชาสอนให้
คนบ่
มันมี
ถ้าพี่น้องสิมาเรียนนำนี่สิรับสอนบ่
ได้ครับ
รับสอน
บ่ได้เอาเปรียบเอารัดกันหยังบ่ย้านบ่ได้ขายบ่แม่นมาเรียนนำเนี่ย ก็คือ
ยินดีสอนให้
ให้คนมีความรู้
ยินดีสอนให้ฟรีๆ ดี
ให้คนมีรายได้
หลังจากนั้นก็ตอก
ตอก มันลงไปแล้วบัด
โอ้โหแน่นเป๊ะเลย
แน่น
โอ้ให้ทะลุเลย
ลูก
โอ้แน่นนะ
แน่นติด
บ่มีหลุด
บ่มีหลุดแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับนี่ครับ
เห็นบ่
หลังจากที่ตอกริมแล้ว สิเป็นลักษณะนี้นะครับ ริมนี่ไล่นี่สิบากสองข้างนะบาก เพื่อเอาเสือก
ซิวนี่ล่ะซิวนี่ซับลงนี่
ซิล บาก
กดลงหล่น
โอเค
ให้มันแตกซับกดลง
การเฮ็ดไร่เฮาก็ลงคลิปไปแล้วนะครับไปเบิ่งย้อนไปเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับ
ซิวหน่อย
โอเคขั้นตอนต่อไปครับ
ก็
หลังจากนั้น
มันเที่ยงแล้ว มันเสมอกัน
ตอก ให้เสมอกันมันสิเป็นไม้กางเขนจังซี่นะครับ อ๋อข้อดีของบากเหนือขอคือบ่มีหลุด
ลุงชาลี Channel
มันเวลาไปเขามันสิบ่ต้นข้างหนึ่งแต่
ครับ ต้องให้เสมอกันเนาะต้องให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ
เสมอกัน ต้นเสมอกัน
โอเควัด
ผ่าใช่ไหม
บานนี้ก็
อาจจะฟันออกไป
บาก
บากฟัน
บาก
ฟันให้มันเปลงไป มันจึงเรียบ
อ๋อฟันเฉียง
เออ
ฟันให้เหนืออันนั้นนิดนึง เป็นลักษณะนี้เนาะ
ลักษณะนี้นะเสร็จแล้ว
บาก
อย่าฟันให้มันขาดได้
แต่อย่าให้มันขาด
ขาดเฮ็ดใหม่เลย
บากให้มันบางๆเข้าเป็น มุมป้านแหลมๆเข้าไปนะครับบากหนาให้มันเป๊ะๆนะ
มันจะเป็นลักษณะนี้
ทั้งสองด้านอ๋อ
เห็นบ่
โอเค
เวลามันเข้ามามันสิบ่เป็นหลุมๆอยู่นี่นะ
สองด้าน แม่นครับ
มันก็แปรไปทีนี้จังซั่นนะ
โอเค บากเรียบร้อยแล้ว
นี่คือแล้วเรียบร้อยแล้วได้แล้ว
อ๋อ พร้อมสำหรับถักแล้ว เรียบร้อยครับการเข้าไม้กางเขนเข้าด้ามเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นการถัก แม่นบ่
แม่น ถักนี่ก็
ลุงชาลี Channel.